ช่วงที่สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะจากการที่ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ค่ะและรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจปีที่เจ็ดนะคะก็ได้ไปยังพื้นที่ต่างๆค่ะลงพื้นที่มาโดยตลอดรวมทั้งที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะและในโครงการที่ทำร่วมกันกับวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรนะคะคือในโครงการสงฆ์อาทรค่ะมีวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเพื่อที่จะช่วยสร้างบ้านให้กับผู้พิการผู้ ป่วยติดเตียงหรือผู้ยากไร้ค่ะที่ไร้ญาติมิตรดูแลอย่างเช่นด้านหลังนี้นะคะแล้วก็จากการที่ทางชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ค่ะได้เดินทางมาพบบ้านหลังนี้ค่ะเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะจนวันนี้ค่ะเข้าสู่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็สามารถที่จะหาทุนทรัพย์ค่ะเพื่อที่จะมาช่วยสร้างบ้านหลังนี้ให้กับคุณป้าเจ้าของบ้านที่อยู่ด้านหลังค่ะซึ่งการได้ทุนทรัพย์ครั้งนี้ค่ะเราก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือโดย คุณประชาเตชะการุณค่ะร่วมกับเพื่อนๆกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ได้ช่วยกันมาค่ะสำหรับรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับทางท่านเจ้าคณะอำเภอศรีเทพและท่านเจ้าคณะตำบลหนองย่างทอยและเจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลเทพนิมิตนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ ครับพระอาจารย์ครับสำหรับโครงการสงฆ์อาทรที่วันนี้เรามามอบบ้านเนี่ยนะครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าได้ประสบความสำเร็จ ไปเกินครึ่งนะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางโยมที่ได้เข้ามาช่วยกันรวมถึง ทางผู้ใหญ่ใจดีโดยการประสานงานของทีมงานของคุณชัชวาล พรสวัสดิ์แล้วก็พันเอกหญิงบัวบุษบา ยุคลอดิศัยที่ได้ มอบการอนุเคราะห์ช่วยประสานงานกับผู้ใหญ่ใจดีได้มอบเงิน มาให้กับเราในการสร้างบ้านสงฆ์อาทรในครั้งนี้ก็ขอเจริญพร
ครับ พระอาจารย์ครับ แค่หนึ่งเดือนที่เรามากับทาง พระอาจารย์ในเดือนกรกฎาคมวันนี้สิงหาคมได้บ้านหนึ่งหลังแล้วท่าน มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึก ดีใจ ที่ มีคุณโยม และกลุ่มผู้ใหญ่ใจดี มีคุณชัชวาลเผ่าสวัสดิ์ พันเอกหญิงบัวบุษบายุคนอดิศัย จากรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจปีที่เจ็ดทางททบห้า ได้เป็นผู้นำ ชักชวน คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้ ใจบุญทั้งหลายได้มา สละ ปัจจัยร่วมกันสร้างบ้านสงฆ์อาทร ในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับ อำเภอศรีเทพที่จะได้ก่อสร้าง บ้านสงฆ์อาทรเป็นหลังหลังแรก คาดว่า ต่อต่อไปก็จะมีหลังที่หนึ่งที่สองที่สาม ไปทุกทุกตำบลที่ ญาติโยมหรือชาวบ้าน เดือดร้อนแล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัย ก็ขอเจริญพร
ครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ขวามือผมนะครับพี่ประชาเตชะการุณครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ประชานี่คือเป็น แม่ทัพหรือเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่เลยนะครับที่ในการ รวบรวมปัจจัยมาช่วยคุณป้าแกสร้างบ้านในโครงการสงฆ์อาทรในครั้งนี้ครับพี่ประชาครับอยากให้ส่งความรู้สึกถึงคุณป้ากันหน่อยครับ
เอ่อ ด้วยความยินดี เพราะในกลุ่ม ทางของผมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเรา เรามีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะช่วย สร้างกุศลในส่วนของ เอ่อทางผู้พิการทางผู้ยากไร้ ก็เลยรวบรวมที่จะ เอากำลังทรัพย์เท่าที่เราจะหาได้ มารวบรวมเพื่อไปช่วยในกรณีอันนี้ เหมือนกับหลายๆครั้งที่เราได้ทำร่วมกันไป
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยลงพื้นที่ ไปดูยังบ้านของคุณยายที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และเมื่อบ้านสร้างเสร็จ ทางรายการก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับบ้านหลังใหม่ของคุณยายเช่นกันครับ ครับท่านผู้ชมครับและที่อยู่ทางขวามือผมนะครับในอำเภอศรีเทพครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
สวัสดีครับเช่นกันครับท่านชัชวาลครับ
เป็นไงครับนายอำเภอวันนั้นที่เรามากัน แค่เดือนเดียว
ครับ โอ้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากเลยครับผมนะฮะจากการที่พวกเราได้ตั้งมั่นนะฮะได้มีความตั้งใจที่จะ
ครับ
ร่วมกับคณะสงฆ์ในการสร้าง บ้านเพื่อสงฆ์อาทรเนี่ยนะฮะจากการที่ทางคุณชัชวาลเผ่าสวัสดิ์นะฮะท่านพลเอกหญิงบัวบุษบานะฮะยุคนอดิศัยเนี่ยจากรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจปีที่เจ็ดทางททบห้าแม้กระทั่งคณะสงฆ์นะครับไม่ว่าจะคณะอำเภอศรีเทพหรือก็เจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรก็ตามเนี่ยเรามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็โดยที่สำคัญที่สุดก็คือผู้นำหมู่บ้าน นะฮะซึ่งเป็นผู้ที่เป้านะครับในการให้พวกเราเห็นภาพกันว่า ยังมีอีกบางครัวเรือนที่ต้องรับการช่วยเหลือนะฮะเพื่อได้สนับสนุนกันนะครับซึ่งในส่วนของทางราชการจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของอำเภอก็มีส่วนช่วยเหลือส่วนหนึ่งละแต่ว่าด้วยความ ที่ทางคณะสงฆ์นะฮะในฐานะบวรนะฮะบ้านวัดราชการหรือบ้านวัดโรงเรียนก็ตามเนี่ยมีส่วนร่วมบูรณาการร่วมกัน เราเคยทำให้ ในวันนี้ ความฝันที่มีอยู่หรือความหวังที่มีอยู่เนี่ยได้บันดาลและเกิดขึ้นนะครับกับบ้านหลังนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับบ้านที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเมื่อบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับบ้านหลังใหม่ของคุณป้าท่านนี้นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังความดีใจของคุณป้า ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ
ค่ะที่นั่งอยู่ข้างบัวค่ะ ก็คือคุณป้าสนมค่ะ ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ที่เราจะมาช่วยเหลือกันค่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
เป็นไงคะ เราเจอกันเมื่อเดือนกรกฎาคมนะ แล้วตอนนี้สิงหาคมแล้ว
จ้ะ
แล้วก็
จ้ะ
มีคนที่เขาช่วยเหลือมาแล้ว มีคุณประชาเตชะการุณ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็ร่วมสนับสนุนทุนทรัพย์ เดี๋ยวเราจะช่วยกันสร้างบ้านให้คุณป้า ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ก็รู้สึกดีใจ ดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
<chuckles>
เอ่อ คุณป้าอยู่กับใครคะทุกวันนี้
คนเดียว
อยู่คนเดียว
จ้ะ
อืม แล้ว แล้วอยู่คนเดียวแล้วสุขภาพเป็นไงบ้างคะ สุขภาพคุณป้า
ก็ไม่แข็งแรงไม่ทำอะไรก็เหนื่อยหายใจไม่อิ่ม
อืม
แต่ยังว่ายกดอกไม้ยายนั่นนะปวดไปหมดหลังไปหมด
อืม อืมอืม
แล้วก็ปวดท้องผ่าตัดด้วย
อืม อืม อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ ผ่าตัดมาด้วย
จ้ะ
ค่ะ โอ้ แล้วบ้านนี่อยู่มานานยังคะ
นานแล้ว
อ๋อ อยู่มานานมาก
จ้ะจนว่ามันผุเลยนั่น นานแล้ว
ผุพังแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม
สมองก็ไม่ดีมันจำไม่ได้ลูกมันลืม
อ๋ออ๋อค่ะ เข้าใจ ก็สุขภาพด้วยเนาะ
อืม จ้ะ
อ่ะ แล้วห้องน้ำหนูเห็นเนี่ยมันอยู่คนละโซนกันค่ะ ก็คือต้องขึ้นลงบ้านไปห้องน้ำเหรอคะ
นั่นเลยก็โทรอยู่ว่า ยามแก่มากๆจะต้องเดินลงมา ก็
อ๋อ
จะทำยังไงล่ะ
อืมอืม
ก็ต้อง ทำ
ไม่เป็นไร ได้ละ วันนี้ได้ละ เดี๋ยวได้บ้านหลังใหม่เนาะ ก็ให้อยู่
จ้า
ให้อยู่ได้สดชื่นขึ้นค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ก็มีคนมาช่วยค่ะ
ขอบคุณหลาย
ค่ะ ก็ยินดีด้วยค่ะคุณป้า
ๆจ้า
เนาะ เดี๋ยวจะได้มีสุขภาพ
จ้า
เอ่อ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นละ
จ้า
นะคะ ค่ะ โอเค
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ พวกเราก็ดีใจคุณป้าด้วยค่ะ
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าหรือธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป